สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสามช่าท่านนะครับผมจัดแต่เดิมกันหน่อยดีกว่าแต่เดิมเราก็จัด สะดุดสะดุด <laughs> ของพี่น้องท่านใดครับผมนะเดินทางปลอดภัยนะครับแหม แต่เดิมเราก็จัดนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณสำหรับสามช่านะครับผม พี่น้องท่านใดรายงานตัวด้วย